โมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ความโชคดีของแฟนคลับนะครับลิลลี่แล้วก็บลิงที่ได้เจอลิซ่าโดยบังเอิญบนเครื่องบินนั่นเองโมเมนต์ที่แฟนคลับเนี่ยออกมาพูดแล้วก็ออกมาเล่าให้ฟังกันเขาเนี่ยได้เจอลิซ่าบนเครื่องบินนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการตามไปนะทุกคนก็คือเดินทางแบบปกตินี่แหละแต่บังเอิญบังเอิญว่าดวงสมพงษ์กันก็ได้นั่งเครื่องบิน flight เดียวกันลำเดียวกันกับลิซ่านะครับก็มีโมเมนต์ที่แฟนคลับเนี่ยได้มอบจดหมายให้กับลิซ่าด้วยเป็นข้อความนะครับบอกถึงลิซ่าบอกว่าขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆเลยที่ได้เจอลิซ่าและก็เป็นความบังเอิญที่เขารู้สึกแบบดีต่อใจมากๆเขาก็เขียนบอกเอาไว้ว่าไม่ได้ตามลิซ่ามานะไม่ได้แบบสะกดรอยตามหรืออะไรทั้งสิ้น มาขึ้นเครื่องบินตามปกตินี่แหละแล้วก็ลิซ่าเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับเป็นจดหมายที่ได้เขียนให้กับลิซ่าความน่ารักนี้ใครๆก็อิจฉาและลิซ่าของเราเดินทางแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะไปทำงานนานกี่วันหรือว่าอะไรยังไงแต่ทุกการเดินทางทุกสิ่งที่ทำขอให้น้องมีความสุขแล้วก็ได้พักผ่อนเยอะๆได้กินของอร่อยๆละกันและนอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆเขายังแอบแซวลิซ่ากันด้วยนะครับที่นั่งบนเครื่องแล้วก็ใช้โทรศัพท์สองเครื่องไปเลยทีเดียวนั่งบนเครื่องบินใช้โทรศัพท์สองเครื่องแฟนๆก็แซวว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้เน้นเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ใช้เครื่องเดียวแต่เน้นความจำเต็มแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ความจำเต็มแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยไอคงไอคลาวไม่ซื้อหรอกเน้นเปลี่ยนเครื่องเท่านั้นนะครับก็แซวลิซ่าว่าเป็นนักธุรกิจสาวที่สวยและรวยมากๆก็ถือ iPhone Pro Max เนี่ยรุ่นต่อรุ่นสลับใช้กันไปแบบนั้นแหละไม่เน้นซื้อใหม่และใช้เครื่องเดียวแต่เน้นความจำเต็มและเปลี่ยนเครื่องทันทีเครื่องเก่าหรอก็พกติดตัวไปด้วยนี่แหละก็น่าเอ็นดูมากๆเลยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่แฟนๆเขาแซวลิซ่าเหมือนกันก็คือเรื่องของทรงผมตอนลิซ่าเนี่ยเป็นเด็กตาเล็กตาน้อยตอนนั้น Coffee Prince ดังแล้วก็มาแรงมากๆในประเทศไทยและลิซ่าเองเนี่ยก็ชอบก็ปลื้มพี่กงยูมากๆพอแฟนคลับได้เห็นรูปก็รู้เลยว่าลิซ่านั้นเนี่ยเขาอาจจะตัดทรงผมเดียวกันกับ Coffee Prince นะครับและไม่รู้ว่าพี่กงยูจะรู้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆตอนนี้แฟนคลับรู้แล้วว่าลิซ่าเนี่ยปลื้มพี่กงยูขนาดไหนและก็ติดตามผลงานมาขนาดไหนทำทรงผมแบบ Coffee Prince ไปเลยหนึ่งไหนใครทันไหนใครดูซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับ